เกลือไก่ อาหารให้ไก่กิน อุ้ย บ้านใหม่มันนี่ดี ดี ดีกว่าเก่าเนาะ บ้านใหม่มันแหม อาหารไก่ อาหารแบบธรรมชาติ ผสมหัวอาหาร เฮ้ย ไม่ต้องลงทุนอะไรเยอะเลย